สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบพ้อกันคือเก่าครับกับรายการเชฟตะวันรุ่งออนทัวร์เนาะครับเนาะ หลังจากบ่ได้พาพี่น้องไป อ่าไปเที่ยวไป เบิ่งช่องทางทำมาหากินโดนเติบแล้วเนาะครับพี่น้องก็มาพบพ้อพี่น้อง คือเก่านะครับเนาะวันนี้ก็พา ครอบครัวนะครับครอบครัวแล้วก็
พูดเหนือ
มาเที่ยว เบิ่งบรรยากาศ
บี
แถว อ่าเชียงใหม่เนาะครับเนาะเชียงใหม่ ก็เลยมีโอกาส แวะนำคลิปดีๆนะครับเนาะพา พี่ๆน้องๆมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าฮ้องว่า อ่าสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ พี่น้อง ก็ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะผม สิพาไปเบิ่งคร่าวๆก่อนเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะเชียงใหม่เป็นจั่งใด ผมกำลังสิกลับกล้องพี่น้องจักกลับแนวใดบุ นะครับ กลับกล้องแน่นอนแบบนี้ นะครับ